โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระ บาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เช่นเดียวกับการมีการจดจำพ่อ จงเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยทรัพย์ของความรู้นี้ เมื่อความรู้ทั้งหมดนี้นั้น เคลือบคาน หรือหมุนไปรอบๆในสติปัญญาของลูกได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ลูกก็จะมีประสบการณ์ของความสุขอันไม่มีขีดจำกัด โดยการมีความรู้ของวงจรโลกนี้ที่ลูกนั้นจะมาเป็นผู้ปกครองโลกได้ คำถาม ลูกคนไหน หรือมนุษย์ผู้ใด ไม่สามารถที่จะมีความรักต่อพ่อได้ คำตอบ ผู้ที่มีชีวิตอยู่ในก้นบึ้งของนรกมากๆ และมีความรักต่อกิเลส มนุษย์เช่นนั้นจะไม่สามารถมีความรักต่อพ่อได้ ลูก ลูกได้จำพ่อได้ และนี่แหละทำไมลูกจึงมีความรักต่อพ่อ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ ใครที่ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปสู่ยุคทอง คำตอบ พ่อนั้นไม่ได้เข้าไปสู่ยุคทองและความตายก็ไม่ได้เข้ามาที่นั่นด้วยเช่นกัน ดังเช่นที่ลาวันนั้นไม่ได้มีสิทธิ์ในการเข้ามาในยุคทอง พ่อบาบาก็พูดว่าลูกๆ พ่อก็เช่นกันไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสู่ยุคทอง พ่อทำให้ลูกมีค่าที่จะเข้าไปสู่แผ่นดินแห่งความสุข แล้วท่านก็กลับบ้าน ท่านก็เช่นกัน มีความจำกัด สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ เก็บไว้ในสติปัญญาของลูกตลอดเวลาว่าลูกเดี๋ยวนี้กำลังจะกลับบ้าน สมอเรือของลูกนั้นได้ถูกยกออกมาจากโลกเก่านี้ ลูกนั้นอยู่ในการแสวงบุญทางจิต ฝึกฝนการแสวงบุญนี้ แล้วดลใจคนอื่นให้ทำอย่างเดียวกัน จุดที่สองให้คงอยู่อย่างไร้ความกลัว และอย่าได้สูญเสียความกล้าหาญเมื่อลูกพูดอยู่เบื้องหน้าคนสำคัญสำคัญ ให้สร้างนิสัยในการที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณในขณะที่อธิบายให้กับคนอื่นๆ พรของบัพดาดาขอให้ลูกนั้นเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ไร้เลียงสาต่อมายา และสิ่งต่างๆที่ไร้ประโยชน์ และขณะเดียวกันมีประสบการณ์กับความสูงส่ง ดวงญาณที่ยิ่งใหญ่หรือนักบุญ จะเป็นคนผู้ที่ไร้เลียงสาต่อมายาและสิ่งใดๆที่ไร้ประโยชน์ ดังเช่นที่เทพนั้นไร้เลียงสาต่อสิ่งเหล่านั้น ในหนทางเดียวกันให้สันสกาเหล่านั้นของลูกปรากฏออกมา จงมาเป็นตัวของคนผู้ที่ละเลยต่อความไร้สาระทั้งหลาย เพราะกำลังของบางสิ่งที่ไร้สาระบ่อยครั้ง จบสิ้นสำนึกของสัจจะและความถูกต้องทั้งหมด เพราะฉะนั้นจงอยู่อย่างไร้เลียงสาในทุกสิ่ง แทนที่จะอยู่อย่างไร้สาระ หรือเสียเวลา เสียลมหายใจ คำพูดและการกระทำ เมื่อลูกนั้นอยู่อย่างละเลยต่อความไร้สาระทั้งหลายได้ ต่อมาลูกก็จะมีประสบการณ์กับความสูงส่งโดยอัตโนมัติ และก็ให้ประสบการณ์นั้นกับคนอื่นได้ คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะเข้าไปสู่ในระดับแรกๆ จงวางเท้าของลูกไว้ในรอยเท้าของพ่อบรามา อัจฉะโอมชานติ